สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ หก กับ แปด ศูนย์ กับ สอง นะ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด อันนี้มีเบิ้ลนะคะ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดแปด แปดเก้า นะ จับคู่ก็ หกศูนย์ ศูนย์หก หกสอง สองหก หกแปด แปดหก สองศูนย์ ศูนย์สอง เนาะ อันนี้เบิ้ลในตัวเด้อ สามตัวก็ หกแปดสอง เก้าสองหก หกแปดเก้า เก้าหกสี่ หนึ่งหกห้า เนาะ หนึ่งหกห้านี่เอามาทั้งสองแนวทางด้วยทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อ ต่อไปบ่ายสามกับหก ห้ากับแปด เราจับแปดกับหกให้นะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด แปดหก แปดแปด แปดเก้า นะ จับคู่ก็สามแปด แปดสาม สามหก หกสาม สามห้า ห้าสาม แปดหก หกแปด สามหกศูนย์ ห้าแปดสอง หกห้าแปด สามหกห้า เก้าสามห้า นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อ หกกับแปดมาเหมือนกัน สองกับศูนย์ สามกับห้า ตัวที่ต่างกันเนาะ หกแปดศูนย์ หกแปดสอง หกแปดสี่ เด้อ ถ้าเป็นสามห้า สามห้าหนึ่ง สามห้าเจ็ด สามห้าเก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ ใครจะเล่น วี ไอ พี ก็จับคู่เอาเด้อ เฉียงเอานะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ วันนี้ห้างสิง ห้างสิงเราของเราไปเข้า วี ไอ พี เด้อ สามตัวตรงๆเลย แต่ว่าวันพรุ่งนี้เราไม่ลงห้างสิงให้นะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เราไม่ลงห้างสิงให้เด้อ ให้ดูย้อนหลังเอานะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ